เอาละครับขึ้นมาครับเพชรรุ่ง ต.คงอินทร์ พิชัยอุตรดิตถ์ครับ ส่วนแดงนี่ใจรัก ศ.ประวัติเมือง จากจังหวัดพิจิตร คู่นี้ครับขอได้เชิญครับ ท่านสปต สมยศเทียบรอดท่านสปตวินัยปราภาครับจากนานกก สปตสมยศจากวังแดงหมู่ที่6ท่านสปตวินัยปราภาครับจากนานกกหมู่ที่2คู่นี้จะมีค่านำมาด้วยครับแจ้งครับ จะมีใครฝั่งไหนแจ้งได้เลย ป่ามูลเขามีอยู่แล้ว
แหมเพิ่งไปชนะทรงชัยสัญจรมา
มาแล้วครับสปตวินัยสปตหรือเลขาเนี่ย นานกกนานกก นี่ท่านสปตสมยศเทียมรอดครับหมู่6มันไหม โพเย็น มันไหมโพเย็น มีช่างถ่ายรูปไหม อ่ะกาไหนแจ้งเลยครับ เอาละ คู่นี้ถึงตังแน่ครับ อดีตแดงเคยแพ้มาครับท่านผู้ชม ใจรัก ศ.ประวัติเมือง เพชรรุ่ง ต.คงอินทร์ ช่วงหลังกำลังแรงครับทางด้านมุมแดง โอ้โหหนามมันที่คาใจอยู่ ป้า จะทำรักแท้ได้หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ รู้เรื่องครับ หรือหนามจะยอกอก ต้องตามมันต่อครับ20 ธันวาครับไปดู ปกรณ์ เกียรติชัดชัยครับเดิมพันกับจอมโหสิทธิ์ยอดเซียน แล้วก็ลุงนิรันดร์เดิมพันกับแสนแสบ ที่หนองเสถียรครับพิษลักษ์เดิมพันกับทางด้านของ ธีรชัย แล้วก็ยังมีเพชรโก้กับฟ้าพายุ ที่หนองเสถียรครับ รอบ2 ทุ่ม เอาใจทีมงานของธีรชัยเลยนะจังหวัดสกุ้งพิษลักษ์คงมีให้ 10,000 วันที่20ที่หนองเสถียร เอาแล้วครับแจ็คสเปโร่ดังแล้วครับ ชื่อชั้นอยู่น้ำเงินครับ ป้าเด็กก็ชนะมาครับ ในช่วงสลักพัด พระเอกเจ็ดสีครับ ป้าแดงศึกวันทรงชัย น้ำเงินเจ็ดสี โอ้โหคู่หน้าสิงตามกับคมอาวุธ เตรียมตัวได้เลยครับ ปัก มิสเตอร์โฟ มา จอมขวางหน้าด้วยกันมาคู่ครับ ใจรัก เลือกจับพับล็อกกลับ แม่เข่าทั้งคู่ครับ คู่นี้ อยู่ที่ว่า ใครจะกินใครครับ จังหวะจับในได้แขนนั่นเองครับ ใครจะทิ้งคอได้ก่อน ปัก ถีบ เพชรรุ่ง ขยับมาครับใจรัก หมดยกก่อนครับ หมดผ่านไปหนึ่งยกก่อนครับต้องดู2 3 4 5ประเภทแบบ เหลี่ยมเชิงลึกแบบนี้นะครับไม่ได้กินกันง่ายๆต้องอยู่ที่ว่า
ท่านผู้ชมก็อยู่ในบรรยากาศสดๆนะครับ
จะมีแผนแบบไหนมาสู้กันเท่านั้นเอง
กับการถ่ายทอดไลฟ์สด ศึกมวยสถานงานไหลแพไฟที่ท่าน้ำ วังแดงหมู่ที่2ปีนี้นะครับ ปี 2567
วันนี้ขอบคุณครับกับทีมงานตาพิบูลประวัติเมืองครับจากจังหวัดพิจิตร
ผู้ชมทางบ้านถามว่าพิษลักษ์กับธีรชัยที่ไหนวันที่ไหร่
เราช่วยกันครับวันนี้ แล้วก็ ทีมงานของ
ที่โรงเรียนหนองเสาเถียนวันที่20 ธันวาคมนะครับ
ลุงเสิร์ชคงอิน เดิมค่ายมวยบ้านเราจากอำเภอพิชัย
โรงเรียนหนองเสาเถียนกงไกรลาศวันที่20ธันวาคมครับ พิษลักษ์กับธีรชัยมีเดิมพันกันตีปลายนวม
โอเคครับออก แจ้งมาจากทีมงานเสียเจตว่า29ก่อนครับวิธีกรรมการชุดนี้ เดี๋ยวส่วนคู่มวยในทีมงานเสียเจตแล้วก็ทีมงานสี่กุมารจะช่วยกันคัดเกา ใจเย็นลูกพี่ล็อกก็จะหาว่าล็อกเลี้ยวอีก พอมันล็อกเลี้ยวก็เอ๊ะมวยล็อกเลี้ยวอีกแก้ว เต้นไหนก็เอ้ย แม่สบายมาดูคู่
สวัสด
สี่คู่แรกเนี่ย
ี ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดวันนี้ด้วยนะครับ วันที่4ธันวา
ใจรักสอประวัติเมืองครับจากจังหวัดพิจิตร เพชรรุ่งต่อคงอิน ถีบ อาจารย์ดำเนินมีสาครับ มาบักยกสอง ปักปักปัก ใจรัก ซ้ายคืน ปักปักไอ้จ๋า มา โอ้โหซ้ายกับขวาขวากับซ้าย น่าคิดเลยครับ ใครจะแพ้ทางใคร ถีบ ถีบ ใจรัก ขยับมาหาต่อครับเพชรรุ่ง ถีบเพชรรุ่ง โอ้โห มา ถีบใจรัก เพชร สื่อชัดประสบการณ์น้ำเงินครับ ไฟกำลังสดกำลังแรง เสียบเพชรรุ่ง เลือกไป ตามต่อ สายเตะ จะจับ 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 จะจับถีบ มาเข้าหาครับใจรักซ้ายดักเพชรรุ่ง โอ้ซ้ายกับขวาขวากับซ้ายครับ มาคิดดูว่าใครจะออกก่อนครับ ซ้ายเคลียร์ มาใจเย็นนะพวกคู่นี้เอาขวางตีเพชรรุ่งขวางตีเพชรรุ่งขวางหน้าไอ้ยา เอาเข้าไป โอ้โหสดจากบนเก่าหรือเก่าเกลียวสดครับท่านผู้ชม สายเตะ ใจรัก ขยับถีบ มา เชิด อีกเจ็บแต่ปืนไปแล้วนี่ครับปากหมัดขวาใจรัก ไปหาต่อปากเสียเพชรรุ่ง รวบจับวัดวาดตีเพชรรุ่งขวาเสียเพชรรุ่งขวาเสียใจรักรวบรัดล็อกล็อกล็อกไอ้ยา เอาละครับตามกันต่ออีกครับแบบนี้ มาค่อยๆเล่นค่อยๆลด นอกกับในครับ
สวัสดีครับพี่สมมาตรพันธาบอกอยากดูชอต่อย <laughs> ต่อยไม่เป็นครับ บรรยายเป็นอย่างเดียว
โอ้โหประเภทของนอกของในของในของนอกของนอกของใน มา คู่ต่อไปคมอาวุธกับสิงห์ปาล์มกับพรวุฒิเจ็บตัวครับ ตามด้วยเด็ดขาดกับบุญพอง ทิศลักกับป๋องแปง เอาแล้วเอา เดี๋ยวก็ดีกันแล้วก็โกรธกัน ไปทางนู้นก็ก้อยทางนี้ก็โป้เอา ยกสามครับ ถีบซ้ายยาว เพชรรุ่ง รวบมาถึงจับ โอ้โห ซ้ายยาวเพชรรุ่งเสียบรวบจับตีใจรัก รวบรัดลากกอ เชิด เชิดมาตีก็มาแก้ออกมาก่อนครับ ตามต่อ สดกับเก๋าเก๋ากับสดกับแบบนี้ ขยับถีบ ใจรัก ขยับไปเมตรต่อครับ มา สับเพชรรุ่งถีบใจรัก มาสวนพละครับ ใจรัก รวบจับ รัดไล่แขน ตีเน็บใจรักเพชรรุ่ง จับไปตีกันไม่ถนัดครับแบบนี้ โอ้โห กินกันแบบไหนครับปักรวบจับ เสียเพชรรุ่งตีใจรักเพชรรุ่ง ใจรัก ไล่แขน ตีเพชรรุ่ง ป้าต่างคนต่างชิงไล่แขนเอาขวาง ตีเพชรรุ่ง ขวางเพชรรุ่งใจรักรวบจับ มาใครกินใครเข้าในขวางเพชรรุ่ง ถีบเพชรรุ่ง โอ้โหมาแล้วก็เอาขวาครับมาเท เอาเข้าไป เฮ้ย ขยับขยับเสียใจรัก รวบไหล่แขนไล่เสียเพชรรุ่งใจรัก รัดว่าตีเพชรรุ่ง เพชรรุ่งเอาเฮ้ย ใจรักรัดล็อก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 ขวาใจรักเสียเพชรรุ่ง อาจารย์ โอ้โห ยังกินกันไม่ลงแบบนี้ ขยับเสียบต่างคนต่างเสียบไล่แขนดันกดเอาเฮ้ เฮ้เฮ้แยก ทำอะไรก็ไม่ทำอะไรออกมาก่อนครับ ถีบเพชรรุ่งเสียบสับเพชรรุ่งขวางรัดตีเพชรรุ่งขวางเอาตีนะขวาง รวบตีนะเส เพชรรุ่งใจรัก มัดล้อต่อตีใจรักเด็ดเด็ดเพชรรุ่งเอาเฮ้ย โอ้โหผ่านไป3ยกครับแบบนี้ เหลือ4 กับ 5
อาจารย์เมธบอกติดภารกิจประชาสัมพันธ์ งานมวยที่วัดกลางนะครับก็ได้ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้นะครับ สำหรับ
อย่าลืมครับวันพรุ่งนี้ครับตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไป ท่าน้ำวังแดง2และ3เนี่ยนะครับ6 โมงเย็นครับ ก็จะปล่อยแพช่วง18:39 น.นะครับแพลำแรกจะปล่อยนะครับก็ ถ้าใครต้องการชมครับท่าน้ำวังแดง2และ3นะครับ ก็แพทั้ง7ลำวันพรุ่งนี้ก็จะมารวมอยู่ที่นี่ แต่ถ้าพรุ่งนี้ครับรอบกลางวันไม่ มีกิจการที่ไหนก็วันหยุดครับวันพรุ่งนี้ไปชม การแข่งขันกีฬาเรือพายได้ครับ ที่สนามแข่งเรือบึงพาด ซึ่งบึงพาดครับได้ถูกยกให้เป็นสนามแข่งกีฬาเรือพายประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ก็วัน พรุ่งนี้จะเป็นการเปิดสนามครับสนามหนึ่ง ของชมรมกีฬาเรือพายจังหวัดอุตรดิตถ์ครับที่บึงพาดตั้งแต่3 โมงเช้าเป็นต้นไปครับถึง4 โมงเย็น ส่วนรอบค่ำก็มาดูแพครับ กลางวันชมแข่งเรือกลางคืนชมแพ ยกสี่ครับ สี่ เพชรรุ่งใจรัก เลิกส่งกับเสา รวบจับเพชร ตีเพชรรุ่ง ใจรักเพชรรุ่งเอาเพชรใจรักเด็ดเสียเพชรรุ่ง ล็อกตีใจรักเพชรรุ่งใจรักเพชรรุ่ง เอาเข้าไป เสียบจับเพชรรุ่งไอ้ยา โอ้โห ไอ้จับ ขจับ เสียบรอบรัดล็อกก ลายแขนครับเดินไปไปตีเพชรรุ่ง เดิน จับไป ขจับ ขจับซ้ายเพชรรุ่งขวาเพชรรุ่งรวบจับลงมัดใจรัก เฮ้ เฮ้ ไอ้ตีใจรักเพชรรุ่ง ใจรักเพชรรุ่งเดินเสียบ ตาต่อครับพี่น้อง โอ้โห ขจับ ซ้ายใจรัก ซ้ายเพชรไอ้ยา มา พี่น้อง ถ้าน้ำมาแม่สอง จับไปเพชรรุ่งเฮ้ไอ้ยา ไอ้ยา ขยับ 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 ขยับถือจับใจรักสับเพชรรุ่ง รวบรัดรอกอตีใจรักไล่แขนใจรักเอาเฮ้เพชรรุ่ง มารัดรอกอตีเพชรรุ่ง ใครยุบใครยกใครยกใครหมดใครยุบใครยกใครยกใครหมด ตามต่อ เพชรรุ่ง เสียใจ ไอ้ยา โอ้โห หมดกัดเก่าครับทีเพชรรุ่ง ตับเลือดตับ เฮ้ยตีใจรักใจรักรวบเพชรรุ่งตบได้หมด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  เอาเข้ามา โอ้โหสุดๆทีเพชรรุ่ง ทีเพชรรุ่ง เสียเพชรรุ่งรวบตับรัดรอบแปะเฮ้ย ไอ้ยา ใครต่อใครลองใครลองใครต่อใครต่อใครลองใครลองใครต่อใครต่อใครลองทวนกันด้วยเด้อ ทวนกันก่อน วันกันพวกเรา ไอ้ที่วันแน่มันก็วันแน่ ยังไม่จบสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับเป็นทหาร เอากรุณาหันหอนเข้ามาไหนหน่อยใครหันนอนออกไปนะ ตาบนหันหอนให้ผมหน่อย ต้นหอนใครหันออก ไอ้นี่ว่าหอนขาด
อาจารย์เมธบอกประกาศวัดกลางวันที่22ให้หน่อย อาจารย์เมธบอกประกาศวัดกลาง
วัดกลางที่22ยังไงก็อย่าลืมนะครับของป๋าเมฆ โอ้คงไม่ออกมานี่เด็กนั่นรุ่นๆอย่างเงี้ยครับ ผมนี่กำลังฮิตนะครับมวยรุ่นๆขนาดนี้22ที่วัดกลาง นะครับ22แล้วก็ของป๋าเมฆ28ที่คุ้งตะเภา29วงวังเงี้ยว ก่อนนั้นก็มี20นะครับที่ หนองเสาเถียน ของไอราชสุโขทัยยกสุดท้าย โอ้โห ตามกันต่อครับ ถือเพชรรุ่ง จับใจรัก รวบ เฮตีใจรัก แรก แรกมาก่อนครับ เสียเพชรรุ่งใจรักเพชรรุ่งใจรักหักเสียเพชรรุ่งใจรัก โอ้โห เสากระจกกระเจ๋า ขจัด ขจัดปัดปัด เลือดตัดหนึ่งชกตีใจรัก เพชรรุ่ง ขจับขจัด ขจัดเสียปัด รัดและและตีใจรักเพชรรุ่ง โอ้โห ปัก ปักปักสับตี ใจรักเพชรรุ่งใจรัก แรกก่อนครับ ชก ชก ปัก ปัก ปักสับ รวบจับ โอ้โห แม่ง เสียบ เสียบตี โอ้โหเก่าครับ โอ้โห หมดยกสุดท้ายครับ โอ้ขอบคุณครับ เดี๋ยวครับ ชกกันครับเป็นเรื่องตาสุดท้ายก็ขอโทษให้อภัยกันนะครับเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นรูปภาพที่สวยงามมากครับ รถขันพวกเราฮะ น้ำเงินครับ โอ้โหหักปากกาเซียนอีกแล้ว โอ้ มันเป็นรองกันมันชก